สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะฮะ Going With Tiger YouTube Channel นะครับบรรยากาศยามเย็นนะฮะจาก ทุ่งนาลุงช่างแล้วก็ป้าสวนผักนะครับผมนะฮะ นี่คือวิธีการนะฮะที่ทางลุงช่างนะฮะหรือว่าผู้ที่มีความรู้เรื่องปราชญ์เกษตรนะฮะ ได้แนะนำมานะครับผมว่าการที่จะให้ นะ ผักหรือผลไม้นะครับนะที่เรากินผลนะครับ มันมีลูกเยอะๆนะฮะต้นโตๆไวๆนะฮะ เราจะต้องทำการเด็ดใบนะฮะ เด็ดใบเพื่อกินผลนะฮะ นี่คือใบที่ นะฮะไม่จำเป็นแล้วนะครับผมนะฮะถ้าเรายังคงเก็บไว้ เขาก็จะโตไปเรื่อยๆนะครับ นะ น้ำปุ๋ยนะฮะที่เราให้เขา นะรากก็จะดูดไปเลี้ยงใบเก่าๆเหล่านี้แหละนะฮะใบแก่ๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดออกนะคุณผู้ชมนะฮะ นี่นะฮะเพื่อให้เขาไปเลี้ยงเฉพาะใบใหม่อย่างเดียว นะครับเขาจะได้ นะสูงใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะฮะ โอ้โหดูลูกนะสวยมากเลยนะฮะ นี่นะลูกมะเขือโอ้โห
เสร็จแล้วบอกปุ๊
นะนอกจากนี้นะฮะ
เออไปดูเลย
ก็ยังมีต้นพริกด้วยนะครับตรงนี้นะฮะส่วนที่เยอะจริงๆก็น่าจะเป็นแตงไทยนะฮะหลายท่านเห็นในคลิปเมื่อวานบอกว่านี่คือแตงไทยนะ
นั่นไงออกลูกแล้ว
เสือพาไป นะครับไหน
นั่นแหละ เปิดหา
เปิดหาโอ้นี่ไงลูกใหญ่มากโอ้โห my god โอ้แอบอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ
มะเขืออุ้ยไม่ได้หรอกต้นนี้พี่แอน มดแดงอีหลี
มดแดงเหรอ
มดแดงอีหลี
บอก
โอ้มดคันมดคัน
ไว้
มดคัน
เออยายา
จับไม่ได้ดูดิ
แล้วจะทำยังไง
เราก็ปล่อยมัน
เราต้องรดน้ำเพื่อให้มันหนีไป แม่แล้ว โอ้โหมดแดงนะมดคันเต็มเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็ยังมีมะเขือเทศด้วยนะคุณผู้ชมนะครับ
เสร็จแล้วบ่
มันอาจจะมีบางต้นมั้งมดแดงมดคันคงไม่มีทุกต้นมั้ง
แล้วอยู่ไหนล่ะที่ทำ เก็บให้เสร็จเรียบร้อยยัง ตู้เย็นไหน เอาไว้ที่นู่นบอก เก็บเรียบร้อยหมดแล้วที่โดมเก็บกวาดยัง เออเพราะว่าจะได้กลับแล้วไปตลาด
วันนี้จะไปไหนนะ
เออวันนี้มีตลาดนัดตัว
ตลาดนัดวันเสาร์เนี่ย
ที่
กุดเรือ
กุดเรือคำ
อ๋อ นะฮะเดี๋ยวเสร็จจากนะการ เด็ดใบมะเขือนะฮะเราก็จะไปตลาดดีกว่าคุณผู้ชมนะครับ
โอ้โหคันเลย
ตลาดนัดกุดเรือคำมีทุกวัน มา
เสาร์พุธ
เสาร์กับพุธ
อังคาร
อังคารไม่มี
ไม่มี
มีไม่ใช่เหรอ
อังคารไม่มี
ไม่มีมีแค่เสาร์กับพุธ
เออไอ้หมีไปเอามาจากไหน
อ่ะ ก็ช่างบอก
ส่วนที่บ้านม่วงจะมีทุกวันศุกร์นะฮะ
บ้าใช่บ้านม่วงศุกร์อาทิตย์
ศุกร์อาทิตย์บ่
อาทิตย์ก็เป็น7 21หรืออะไรนะ
ไอเรื่องไม่ต้องไปดูเสือทำอะไร
นะเนื่องจากว่าเราไม่ได้ จะฉีดยาฆ่าแมลงนะฮะหรือว่าเราเรียกว่าการกำจัดศัตรูพืชใดๆนะมันก็จะมีนี่นะครับลักษณะของใบแบบนี้นะฮะ
ปลอดสารพิษไง
โอ้โหโล่งเลย
ปลอดสารพิษเนาะนะครับ
อ้าว
อะไรเรื่องอะไรอะไรครับ ว่าไง
กำลังเดินหา
โล่งแล้วนะฮะทุกคน
โอ้คิดถึงเสือเหรอ
โอ้ย
อย่ามาทางนี้ ฮะ
เฮ้ย
มาทางนี้มาทางนี้อ้อมอ้อมอ้อม
โอ้ยเรือไอเรื่องมาไอเรื่องมา
โอ
เก่ง้นะ
ยวุ่นวายจริงเว้ย
โอ้เรื่องมาเรื่องมา
ตามพี่เสือดีดีเนาะ
โอ้เรื
ตามดีดี
องจะมาฉี่ใส่มะเขือแล้ว
อะ
ไอ้เรื่องมันตามพี่เสือดีดี
เรื่องจะมาฉี่ให้ปุ๋ยบ่
ตามไปทุก
ปุ๋ยชั้นดีเลย
โอ
ที่
นะ
้เรื่องนี่
ตอน
เรื่องจะมาฉี่ใส่มา
เช้าก็ไปทำงานด้วย
ตอนเช้าก็ตามไปสู่ศาลาด้วย
ตอนเช้าจะไปรำต่อเลย
แล้วก็ไปรำด้วย
โอ้ดูนะ
เออ
แล้ว
ไปรำก็ไปรำด้วย
มาตามไปไหนอีก
ตามไปทุกที่
นี่แหละปากแปรสอง
นี่นะ FC เผลอแป๊บเดียวเองเกลี้ยงแล้วนะคะ นี่ค่ะต้องเด็ดใบ
โอ้ยคันเลยอ่ะไปล้างมือก่อน
จาก
แสดงว่าพี่ปากแปรสอนมาดี
ต้นนะออกเลยนะ แต่ก็คันนะทุกคนคัน
ไอเรื่องไม่เข้าไปฝูงสิ
อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้
มัน ใบมันมีขนไงมันก็เลยคัน
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ เฮ้ยคันมือจริงด้วย มันเป็นเพราะอะไรเสือถึงคัน
ไม่ใบมันมีขน
ฮะ โอ้ไม่น่าล่ะ
ป้าสวนผักบอกใบมะเขือมันจะคัน
อย่างนี้เราต้องเอาอะไรล้าง
ก็ซันไลมั้ง
เกลือบอก
เกลือหรือไม่ก็น้ำส้มสายชูไหม
มันมีผลเนาะ
ไอ้ขนนี่แหละมันจะทำให้เราคันเนี่ย
มาวิ่งวิ่งเข้าใส่ เออ ชอบไปเล่นอยู่ใน
เอ๊ะ เรื่อง ไม่เอาแล้วไม่เอาถอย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  ถอยมาถอยมาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น มันไม่ใช่ที่เล่น เอ๊ะ นะตรงนู้นมีมดนะคุณผู้ชมนะพี่เสือทำได้นิดเดียวเนาะนะครับ
ปากแปรมาแล้ว ที่เลี้ยงตัวดี
มันจำแล้ว
เออมันจะจำเสือ
อ้าวเล่นกับลูกพี่อ้าว
เรียนดีล่ะ
แปลรักน้องหน่อยแปลรักน้องให้น้องเล่นด้วยหน่อยโอ้โห เขาเล่นด้วยแป๊บเดียวก็ทำรังเกียจฮะ
เราต้องรับผิดชอบเบิร์ดจ้ะ
เห็นไหม น้องไม่ยอมนะน้องจะเล่นด้วยนะ
ไปไหม
ขายธรรมดามันบ่ได้ขาย
ทำไมต้องถาม
<laughs> เอาเลยดาวเรือง เอาเลยเรืองจัดการเลยจัดการปักแปรเลยวิ่งวิ่งวิ่งใส่วิ่งใส่วิ่งใส่ เต็มที่เลยโดดงับโดดงับ <laughs> เอาเดี๋ยวมาอัปเดตร้านก๋วยเตี๋ยวนะคุณผู้ชม นะเนื่องจากวันนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับ ก็ยังไม่ได้ นะฮะ ต่อนะทำต่อจากเมื่อวานนะครับผมนี่นะฮะ ส่วนที่ต่อมานะครับ นะคือโครงเหล็กนะฮะฝั่งจั่วนะฮะหน้าหลังนะครับ นะฝั่งนี้เสร็จแล้วเนาะนะครับ อ่ะนะเราไปดูด้านโน้นบ้างนะ เมื่อวานในไลฟ์สดช่องมนโอม Channel นะฮะคุณป้าสวนผักก็บอกว่า นะ plan ไว้ว่านะอยากให้เสร็จก่อนวันที่6 เมษายนนะฮะคุณผู้ชมนะครับ ก็เท่ากับอีกกี่วันฮะวันนี้วันที่ 23 นะฮะนับถึงสิ้นเดือนก็8 วันนะครับ แล้วก็นับถึงวันที่6 เมษายนก็นับจนถึงวันที่5แล้วกัน11 วัน11 วันนี่หักออกไป3 วันเนาะนะฮะคือวันที่ นะ26 27 28นะที่เราจะไป นะฮะ ท่องเที่ยวนะครับ รับซัมเมอร์ นะครับที่สัตหีบพัทยานะครับเท่ากับว่า 11 ลบ 3เหลือแค่8 วันนะคุณผู้ชมนะก็น่าจะแล้วเสร็จนะฮะ การมุงหลังคาในส่วนของ นะจั่วนะครับน่าจะวันเดียวเสร็จเนาะ ที่เหลือก็เป็นโครงสร้างของ นะผนังนะด้านข้างนะฮะของร้านนะครับผม อาจจะไม่ได้ต้องทำทั้ง4ด้านก็ได้เนาะนะฮะจริงๆแล้วทำผนังแค่ นะ3ด้านก็พอเนาะนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับนะ อย่าลืมดูคลิปอื่นย้อนหลังติดด่านให้กำลังใจเสือพาไป นะฮะแล้วก็ฝากช่องดูคลิปช่องมนโอม Channel ป้าแตน Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ